Sorry ass DJ.
สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้นะคะ Papapha จะชวนทุกคนมาเล่นเกมกันค่ะถือว่าคลิปนี้นะไม่ได้เป็นการ cast เกมนะแต่ว่าเป็นการอัดโดยบังเอิญค่ะ <laughs> จริงๆแล้วอยากจะอัดกระปองกาชาปองนะอยากจะอัดตอนที่เปิดกาชาปองไว้นะคะเพื่อจะได้อะไรดีๆอะไรเงี้ยแล้วสรุปก็ได้อะไรดีๆจริงๆด้วยแกเพราะฉะนั้นหน้าปกคงเห็นแล้วใช่ไหมว่าได้อะไรดีๆนะคะโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาพากย์เสียงที่หลังเนาะเพราะว่านี้ไม่ได้ตั้งใจนะคะจริงๆอยากจะมาชวนทุกคนเล่นในช่วงสถานการณ์แบบนี้เนาะไม่ได้ออกไปไหนไม่ต้องใช้เงินไม่ต้องอะไรแล้วก็โหลดเกมนี้มาเล่นค่ะนั่นก็คือเกม identity v นั่นเองทุกคนอะคน cast เกมอะเล่นกันเยอะมากเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ cast เนาะเพราะว่าเราเล่นไม่เป็นค่ะ เล่นแบบ Papapha เล่นมา1 เดือนเนาะที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพราะอยากให้ทุกคนอะมาเล่นด้วยกันค่ะถ้าใครเก่งๆนะมาเล่นด้วยกันแบกเจด้วยอะไรอย่างนี้เนาะมาถ้าใครพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าในเกมเป็นยังไงกันบ้างอ่ะอย่างที่บอกเนาะเราจะเปิดกาชาปองค่ะเปิดเลย10 ลูกค่ะตื่นเต้นไหมคะ เปิดเลยนะคะได้อะไรบ้างคะว้าวได้ชุดน้องถังนะคะเขาเรียกน้องถังเนาะอันนี้เนาะ ก็ได้ชุดน้องถังแล้วก็ชุดนักกายกรรมมา1ชุดเนาะแล้วก็ชุดบาร์เทนเดอร์ด้วยนะคะนอกนั้นก็เกลือเกลือล้วนๆนะคะอันนี้ฟรีนะคะไม่ได้เติมนะคะแล้วก็เปิดกันอีก9ลูกรัวๆเลยนะเพราะว่าเหลือมีแค่19ลูกค่ะนี่ เห็นหรือยังว่าเราได้อะไรผู้ชี้แนะนั่นเองเพราะว่า Papapha เล่นแพทริเซียอยู่แล้วถึงกับถ่ายรูปเก็บไว้เลยเห็นไหมว้าวแล้วเราก็ได้ชุดส้มหอมมา <laughs> แบนเดอร์ได้มา2ชุดเนาะนอกนั้นก็เกลือล้วนๆค่ะนี่จริงๆตัดต่อแล้วนะคลิปนี้นี่อยากให้ทุกคนติดตามนะก็ค้างโปรไฟล์ไว้ให้ทุกคนดูด้วยเนาะ27941932นะคะ ID เนาะ Papapha เลยนะคะใครก็ stop แล้วก็ไปกดติดตามไปกดเล่นด้วยกันได้นะคะ เดี๋ยว Papapha จะเข้าเกมแรกจะบอกเลยว่าแหกตั้งแต่เกมแรกเลยอยากจะให้ดูว่านักเกียรติเล่นอย่างนี้อย่าเล่นนะเข้าใจไหมนักเกียรติจริงๆอ่ะ นี่เราก็จะมาเปลี่ยนชุดกันก่อนเห่อะมากแกอันนี้คือไม่ได้ตั้งใจถ่ายนะแต่ว่าดูทุกมุมมองเลยจ้าฉันก็ชอบเขาไง แล้วชุดสีเขียวฉันก็ชอบเพราะว่าฉันเกิดวันพุธมันก็แบบเขียวๆอะไรอย่างเงี้ย นี่โคค่ะน้องโคฉันก็ได้พฤติกรรมเขามาใหม่ชอบมากนะสติกเกอร์อย่างเงี้ยเวลาเราปั่นเครื่องเนาะเราจะแบบมีเอาไว้แปะโชว์เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นเครื่องบินน่ารักอ่ะ นี่เราโชว์นี้นิดนึงในอันนี้ต้องซื้อนะ โอเคต่อไปนะคะเราได้อะไรมาโอ้ยคุณน้องคนสวนเราได้เครื่องประดับมั้งใช่ไหม แต่จะบอกว่าเขาแบบ เขาใช้คำพูดเรียกน้องคนสวนแบบรัวๆแบบน่าเกลียดอ่ะเหมือนแบบเหมือนไม่มีคุณค่าอะไรเงี้ยจะบอกว่าจริงๆ Papapha ก็ชอบเล่นคนสวนนะตอนนั้นที่มันถอดเก้าอี้ได้แต่พอเขาบอกว่าฮันมันสามารถที่จะซ่อมเก้าอี้ได้ก็ไม่มีคนนิยมเล่นคนสวนเท่าไหร่แต่คนสวนเขาดีตรงที่60วิแรกหรือเท่าไหร่นะกี่วิแรกอ่ะเขาจะตีแล้วไม่เป็นอะไรค่ะนี่เรามาดูชุดน้องแฮนกันต่อ แพทริเซียนะคะมาดูชุดน้องแพทริเซียกันต่อนะคะว้าวสวยไหมคะเดี๋ยวจะหมุนให้ดูรอบๆเนาะว้าวมีคนโทรมา แล้วมาอัดกันต่อเลยเนาะมาเมื่อกี้โทรศัพท์เข้าค่ะเห็นไหมสวยไหมน้องแพทสวยมากค่ะ ว้าวรัวๆนะคะหมุนค่ะหมุนค่ะป้าพาโอ้หมุนนี่เขาได้อันนี้ฟรีมาค่ะเครื่องประดับข้างหลัง <laughs> สีแดงๆนะคะนี่เมื่อก่อนเขาจะชอบแบบใส่ชุดเก่าค่ะเอามาแล้วเกมมาแล้วนะใส่ชุดเก่าเพราะว่ามันจะทำให้เนียนไปกับพื้นที่ค่ะ hunter จะมองไม่ค่อยเห็นเราเนาะนี่วันนี้เราเจอกันกับ mechanic นะคะเพื่อนเราเนาะนักถอดรหัสนะคะป้าพาก็ชอบเล่นตัวนี้แล้วก็แม่หมอแล้วก็หมอจริงๆค่ะ เข้ามาในเกมกันแล้วนะคะโบสีชาติกันค่ะวันนี้โบสีชาตินะคะมาค่ะ เจอเครื่องถอดรหัสเราก็เข้าเครื่องกันก่อนเลยเนาะเพราะไม่งั้นน่ะนานมากเดี๋ยวอีกาจะขึ้นหัวเห็นไหมเขาชอบอ้าวนี่ตั้งใจถอดรหัสแล้วส่งข้อความบอกเพื่อนอ้าวเราเจอแล้วค่ะ Black and White เนาะวันนี้เนาะผู้ล่าอยู่ใกล้ค่ะฉันเพื่อนก็ส่งข้อความมาบอกเราแล้วนะเป็นหมอนั่นเอง เอ้าถอดรหัสพลาดค่ะนะจุดนี้หลบก่อนเนาะว้าว หลบหลบอ่ะเขาไม่ตามเราเขาก็ยังคงตามหมอเพราะว่าหมอเจ็บไปแล้วเฟสหนึ่งเนาะ หมอล้มแล้วเวลาเราอยู่ใกล้แบบนี้เราต้องเป็นคนไปช่วยนะเพราะฉะนั้นเราก็จะบอกเพื่อนเลยว่าเราจะเป็นคนไปช่วยนะคะอันนี้เราเก็บเกตนะคะเก็บเกตเห็นไหมเขาจะวิ่งอยู่ตรงเอาติด เห็นไหมเห็นไหม Black and White ก็จะเห็นเราเลี้ยวเนี่ยอุ้ยเห็นไหมเขาส่งกระดิ่งมาแล้วค่ะ จังหวะนี้ค่ะทุกคนโดนตีไปก่อนแล้วจริงๆต้องช่วยแล้วเนี่ยช็อกสุดขีดน่าเกลียดมากเห็นทันปะเนี่ยยืนทำอะไรคะเจ๊ โกรธตัวเองมากเกลียดตัวเองสุดๆอ่ะเนี่ยเป็นคนแบบนี้นึกออกไหมงงอ่ะนานช็อกสุดขีดไปเลยจ้าเบาๆนะจ๊ะ ช็อกสุดขีดแล้วก็โดนอุ้มจ้ะเพื่อนก็ไม่ได้ช่วยจริงๆอยากพอแค่นี้นะยังไงเกมนี้ทุกคนก็คงจะพอรู้ใช่ไหมว่าจุดจบมันจะเป็นยังไงเมื่อตายสองคนหน้าเกมเครื่องถอดได้เท่าไหร่นี่มาให้ดูท้ายๆเนาะ เห็นไหมเรารอเพราะอะไรเรารอเพราะเราจะเข้าไออันนี้ไง <laughs> เข้าห้องว้าของเพื่อนแต่ก็เข้าไม่ทันทุกคนน่าเกลียด โดนตีอยู่ดียังไงเราก็ต่อจากเครื่องถอดรหัสนี่เก็บเกรดอีกแล้ว เก็บเกรดเก็บเกรดเอาโดน สตันไปหนึ่งที โดนแน่ๆจังหวะนี้นี่ไงนี่ไงนี่ไง น้องเกสส่งข้อความมาจะทันไหมเนี่ยแหละเวลานั้นนะส่งข้อความมาเราจะกดไม่ทันนะกระดิ่งมาพร้อมข้อความเอาอะไรคะกดไม่ได้นะจ๊ะขอบอก นี่อย่าช่วยฉันค่ะเพราะว่ามันขึ้นสูงแล้วแล้วก็นี่ไม่ควรทำเลยนะเพื่อนไม่ควรจุดเครื่องเมื่อกี้นี้เลยเพราะมันจะทำให้ hunter รู้ว่าเราอยู่ไหนจริงๆเราควรจะไปหาทางลับแล้วตอนเนี้ย เนี่ยเห็นไหมเขาให้มาทางลับเลยหุ้ย hunter เอ้าไม่ให้เราตามไปดูเพื่อนต่อ อ้าวเมื่อกี้นี่ถ้าเป็น Papapha ปล่อยแล้วนะถ้า Papapha เล่น hunter อ่ะเขาปล่อยแล้วก็คือคนเดียวก็ชนะอยู่ดีอ่ะนึกออกไหมดูดิตายหมดตี้เลยค่ะเพราะพี่คนเดียวนะคะตายหมดตี้เพราะพี่คนเดียวโมโหตัวเองไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว ดาวรถเลยอะเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันอีกเกมหนึ่งค่ะเราไม่ยอมแพ้ค่ะจริงๆ Papapha เล่นต่อเนื่องนะกว่าจะรู้ตัวว่าตัวเองอะเอานั่น perk ให้ดู perk นิดหนึ่งว่า Papapha จัด perk 36นะคะแบบนี้ค่ะ perk 36มันก็คือ เป็นรูปเข็มนาฬิกาเดี๋ยวไปดูได้นะไปดูคนที่เขาแนะนำได้ทีเข้ามาในเกมเลยนะคะความทรงจำของลีโอแก มาค่ะมาดูค่ะ เข้าเครื่องถอดรหัสเลยไหมปกติ Papapha ก็จะหลบๆนะแต่ตอนนี้ไม่หลบแล้ว ถ้า mechanic มาถอดแล้วเราให้ mechanic ไปเลยนะเครื่องนี้เราก็ไปหาเครื่องอื่นถอดนะคะเพื่อที่มันจะได้เร็วๆเนาะแล้วก็ส่งข้อความบอกเพื่อนนะเดินไปเลยจะบอกว่าเดินไกลมากนี่ตัดต่อแล้วนะคะ ตัดต่อแล้วค่ะเดินไกลค่ะรัวๆค่ะ เดินไปหาเครื่องนั่นไงเห็นเครื่องแล้วพร้อมกับเห็น hunter ค่ะเป็นแจ็คเดอะริปเปอร์นั่นเองนะคะนั่นเห็นแจ็คเงาๆอันนี้เราเอาเขาเรียกว่าอะไรเอา perk มานะเพื่อจะเห็นฆาตกรตอนตีเพื่อนเรา แล้วถอดรหัสไปเลยค่ะ เอาเพื่อนล้มแล้วโอ้โห5เครื่องเพื่อนล้มแล้วอ้าวตานี้ยังไงคะทุกคน เราบอกเลยว่าเราจะเป็นคนไปช่วยเพื่อนเองนะคะ เราจะไปช่วยเพื่อนได้หรือเปล่านั้นนะคะมารอดูกันค่ะแล้วก็ถอดรหัสรัวๆค่ะ เพื่อนโดนอุ้มแล้วอะจริงๆแล้วหน้าเกมนี้เราไม่ควรโดนนะนั่นเพื่อนนั่งอยู่นั่นเราต้องรอให้เพื่อนถึงเกต1นะให้อย่าให้พ้นตรงขีดสีส้มๆเห็นไหมคะยังรอได้เรายังใช้ช่วงนี้ถอดรหัสไปเรื่อยๆเนาะอย่าเพิ่งไปช่วยเพื่อนแต่เราเห็นไหมคะรอบๆนั้นอะสี เหลืองๆอะเพื่อนอยู่ใกล้นะตรงนั้นเพื่อนน่าจะอยู่ใกล้มากกว่าเพื่อนต้องเป็นคนเหมือนไปช่วยอ้าวเพื่อนถอดลูกตาซะงั้น นี่แหละประเด็น บอกแล้วว่าเดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อนเองนะแต่ก็เห็นเพื่อนอยู่นะไปก็ไปไปกันเนี่ยพ้นเฟส2แล้วอะอ๋อเฟส2แล้วจับนั่งเก้าอี้ครั้งหนึ่งก็คือตายเลยเนาะเพื่อนไปช่วยแล้วเราก็วนกลับจ้ะ วนกลับจ้ะรัวๆจ้ะ โหเรามี mechanic ต้นเรือนะคะวันนี้แล้วก็นักบวชหญิง ไม่ใช่แม่หมอเนาะนักบวช โอ้ย mechanic ล้มเป็นเรื่องปกติมากค่ะ mechanic เขาร่างกายอ่อนแอเนาะข้ามทุกอย่างช้าค่ะ เราจะไปช่วยเพื่อนเองค่ะเราบอก เราส่งข้อความบอกแล้วนะอย่าเคลื่อนไหวฉันจะช่วยคุณ hunter เห็นเราแล้วตอนนี้จังหวะนี้ hunter พลาดเห็นไหมคะใจร้อนค่ะตีเราไปก่อนแล้วก็เลยเสียต้องเช็ดเลือดนิดนึงนะคะจริงๆเราต้องช่วยเพื่อนบล็อกกันเนี่ยตรงเนี้ยเอาปิดกะจะให้ hunter stun ไม่ stun ตอนนี้นะเราเก็บเกจอยู่ค่ะนี่เรายืนอยู่ข้างๆ hunter ไม่ไปไหนค่ะเก็บไปค่ะเก็บไปเพื่อที่จะให้ปิดใส่เนาะ โอ้โหแต่แล้วจนแล้วจนรอดเรารู้แล้วว่าเพื่อนเหลือเฮือกสุดท้ายตายแน่นอนเราต้องวิ่งฉีกออกมาไกลๆเนาะ มาค่ะเรามาถอดรหัสกับ แม่หญิงแม่บวชนักบวชกันอีกทีหนึ่ง นี่นะคะเขาถอดรหัสพลาดเขาเลยหนีเนาะจริงๆแล้วเราไม่หนีเพราะเรารู้แล้วว่าเขาเอา perk อะไรมาเขาไม่ได้เอา teleport มาเนาะเขาต้องเดินมาหาเราเท่านั้นเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างไกลละเราก็เลยถอดเครื่องนี้ยับยับเลยถอดรัวๆนี่ถอดจนเสร็จอะ ว้าวเหลืออีก2เครื่องค่ะ เหลืออีกเครื่องเดียวแล้วค่ะเพื่อนจุดแล้วจริงๆอาจจะมารอเปิดประตูแต่ว่าสงสัยไม่ได้เรื่องเราเลยจะไปถอดเองนะคะเดินไปหาเครื่องถอดรหัสเจอเพื่อน ต้นเรือเพื่อน ใช่ไหมอะโอเคต้นเรือใช่หน้าตาแปลกๆเนาะชุดเขาอะ เราก็มาที่เครื่องนี้ นี่เราอยู่ด้วยกันแล้วเราก็ส่งข้อความเลยค่ะเตรียมเครื่องถอดรหัสแล้วเราก็บอกเพื่อนเนาะ ว่าเราเตรียมแล้วนะคะมารอดูกันว่าวันนี้จะรอดกี่คนนะนี่แม่หมอแม่หญิงแม่นักบวชอะไร <laughs> ชื่ออะไรแม่นักบวชนะคะ ส่งอันนี้มา มาแล้วเรายังนะเรายังไม่จุดเครื่องนะจริงๆห้ามจุดนะ เอาเพื่อนจุด เอากด stop เพื่อนจุดจริงๆแล้วเราต้องรอให้คนเจ็บคนนึงก่อนเนาะแล้วค่อยจุดเครื่องสงสัยเพื่อนไม่รู้นะคะต้นเรืออาจจะยังเพิ่งเคยเล่นเนาะ อันนี้ก็ไม่ควรข้ามหน้าต่างนะคะ ต้องควรย่อแล้วข้ามหน้าต่างไม่งั้น hunter จะรู้ค่ะแล้วพาก็เปิดที่เครื่องนี้ถือว่าโชคดีไปเนาะเพราะว่า hunter ไปอีกเครื่องหนึ่งค่ะ เพื่อนก็จะนี่เห็นไหมเราส่งรหัสบอกเพื่อนว่าเราเตรียมเครื่องแล้วนะ แล้วมันก็จะขึ้นซ้ายมือตรงนี้ค่ะ ว่าเพื่อนเราอยู่ตรงไหนหมุนหมุนหมุนทิศก็จะรู้ทิศนะเล่นนานเหมือนกันโอเคนี่เห็นไหมเต้นระบำโชว์หนึ่งครั้งค่ะเพราะว่าเจ๊จะไปแล้วเจ๊ได้แล้วตรงนี้เดียวชัวร์ต้องรอดแล้วอะไรอย่างนี้แค่ตบมือให้ด้วย ดูเพื่อนนะ ว่าเพื่อนมาได้ไหมก็รอประมาณพักหนึ่งอะค่ะเพื่อนไม่มาป้าพาก็เลยวิ่งเข้าไปก่อนเลยแล้วก็เดี๋ยวตามไปดูเพื่อนว่าเพื่อนทำไมยังไม่มาติดอะไรอยู่นะคะสังเกตการต่อไปนะคะ นักบวชโดนตามค่ะต้นเรือไปไหนคะเอาเราดูแค่นี้จริงๆนี่คือความจริงนะเราไม่ดูต่อ เราไม่ถ่ายให้ดูต่อแล้วจบแล้วนะว่าอ้าวตัวเองกดถ่ายไว้ทั้งหมด21นาทีนะคะไฟล์จริงๆแล้วเราก็ตัดให้มันแคบลงเพราะมัวไปดูกรอบรูปอะไรเงี้ยวันๆไม่ทำอะไรเนาะก็ขอบคุณเพื่อนมากเลยนะเพื่อนในเกมนะชื่อ10วิล้มนะคะเขาแนะนำให้ไปดูหมู่บ้านอปาละเจ้านะขึ้นให้ดูอปาละเจ้าเนี่ยป้าพาดูทุกวันเลยเพราะว่าเขาจู๊เก่งมากแต่ต่อให้ป้าพาดูหรือว่ากินเข้าไปแค่ไหนนะแทบจะต้มกินนะก็ไม่สามารถที่จะจู๊เก่งเนาะถ้าใครอยากดูป้าพาเล่น
ก็เพิ่งรู้ตัวนะ
hunter หรือว่าอยากดูป้าพาทำอะไรอีกนะคะในเกม Identity V ก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้เนาะฝากด้วยนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะเมื่อกี้นี้27อะไร ขึ้นให้ดูนะ27อะไรนั่นแหละฝากติดตามแล้วก็ฝากไปให้กำลังใจแล้วก็ช่วยกันแบกเจด้วยค่ะเพราะว่าเจจริงจังมากนะคะเกมนี้เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนเล่นตลอดเลย <laughs> ไม่ต้องทำอะไรเลยนี่เดี๋ยวจะลงแรงอีกแล้ว 11 โมงนะคะลงแรงกันเนาะมาและการชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะหวังว่าเราจะเจอกันในเกมนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ปาพาไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Sorry ass DJ.